ในยุคล่าอาณานิคมที่ผู้คนแบ่งแยกเพราะความต่างไม่ว่าจะเป็นสีผิวชนชั้นความเชื่อเพื่อกดขี่กันไปกันมาทางที่เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าหลอนย้อนโลกหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่ค่ายทหารที่ณที่นี่ยศทางการทหารถูกแบ่งเป็นชนชั้นซึ่งแน่นอนในชนชาติอเมริกันที่กำลังล่าอาณานิคมเฉลยศึกอย่างพวกผิวดำก็โดนลากตัวมาเพื่อใช้งานในค่ายแห่งนี้สำหรับพวกเขาแล้วอิสรภาพคือสิ่งที่ไม่อาจเอื้อมใครคิดหนีโทษคือตายสถานเดียวเธอเลยต้องจำยอมจำใจอยู่ในค่ายแห่งนี้ภายใต้การบัญชาการของผู้การเจสเปอร์เธอไม่มีสิทธิ์พูดถ้าไม่มีคำสั่งโดนเลี้ยงดูไม่ต่างอะไรกับสัตว์ตัวหนึ่งถูกเฆี่ยนตีและตีตราตรงหลังด้วยเหล็กที่ร้อนระอุซึ่งเธอก็ได้นามจากผู้การโดยมีชื่อว่าอีเดนเธอได้รับชื่อใหม่โดยที่ไม่ภาคภูมิใจใน6สัปดาห์ต่อมาอีเดนต้องทำงานเป็นข้าทาสบริวารขึ้นอยู่กับคำสั่งว่าให้ทำอะไรบ้างในระหว่างที่ทำงานเอลี่ดูเหมือนจะพูดจากับเพื่อนทำให้โดนฟาดอย่างหนักโดยปลายกระบอกปืนแม้จะเอ่ยปากพูดก็ยังไม่มีสิทธิ์ในส่วนของอีเดนเธอเอาน้ำมันเช็ดกลอนประตูเพื่อให้ประตูเกิดเสียงน้อยที่สุดระหว่างการเปิดก้าวย่างในแต่ละก้าวพยายามให้ไม่เกิดเสียงเพราะพื้นมันเป็นแผ่นไม้และเอลี่ก็ได้มาหาเธอถามว่าเราจะหนีกันอีกครั้งเมื่อไหร่ซึ่งอีเดนก็ไม่เล่นด้วยบอกว่าต้องการแค่ไก่กับนมเท่านั้นอีเดนนั้นกลัวจนคลื่นไส้เธอไม่กล้าจะคิดแผนการนี้อีกต่อไปต้องจำใจอยู่ที่นี่และรับใช้ผู้คนที่อยู่เหนือหัวในจังหวะนั่นเองดูเหมือนว่าทางค่ายจะรับเชลยศึกใหม่เข้ามานายหญิงประจำค่ายจะคัดกรองสาวสวยเพื่อนำมาใช้ในงานส่วนตัวใครที่เข้าตาก็จะถูกเธอลากไปซึ่งนายหญิงก็ให้ลูกช่วยดูว่าคนนี้สวยไหมแม้กระทั่งเด็กก็ยังถูกปลูกฝังให้มีความรังเกียจกดขี่และเหยียดหยามผู้ที่มีสีผิวดำเช่นนี้คุณหนูได้ตั้งชื่อให้กับเธอว่าจูเลียเพราะจูเลียดูหน้าตาดีไม่นานอีเดนก็โดนเรียกตัวตามเพื่อนำน้องใหม่กลับเข้าสู่บ้านพักพวกเธอต้องทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะออกความเห็นหรือโต้เถียงอีเดนกลับมาที่ห้องของตนณตอนนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเป็นอีกครั้งที่เธอพยายามก้าวย่างไม่ให้เกิดเสียงซึ่งคนที่มาก็คือเอลลี่เพื่อถามถึงแผนการหนีอีกครั้งอีเดนเลยปิดประตูเนื่องจากไม่อยากฟังแผนการหนีใดๆแต่ก็มีคนเคาะประตูอยู่ได้เธอเลยเปิดออกบอกว่าไม่เอาซึ่งในครั้งนี้คนที่อยู่หน้าห้องก็คือจูเลียเฉลยใหม่ที่เพิ่งเข้ามาซึ่งแน่นอนจูเลียยังรับสภาพที่ต้องโดนกดขี่เช่นนี้ไม่ไหวเลยถามกับเอเดนว่าเธอมาจากไหนทนมานานแค่ไหนแล้วแล้วไม่คิดจะหนีบ้างหรือไง อีเดนก็ไม่อยากพูดจาใดๆเนื่องจากพวกเธอไม่มีสิทธิ์พูดถ้าหากไม่ได้รับอนุญาตแต่แล้วจูเลียก็ยังดื้อดึงถามกับเธอว่าจะทนเช่นนี้หรอจะยอมโดนกดขี่ไปอีกนานแค่ไหนอีเดนเลยกระซิบตอบกลับมาว่าก็ต่อเมื่อเวลานั้นมาถึงต้องวางแผนอย่างรอบคอบซึ่งนั่นก็ทำให้จูเลียมีหวังจูเลียอยากออกไปจากที่นี่เพราะว่าเธอนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่และเธอต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกในท้องไปสู่อิสรภาพจูเลียเริ่มจะพูดมากเกินไปอีเดนเลยไล่เธอออกไปจากห้องซึ่งทั้งสองก็พักอยู่ห้องข้างๆกันในค่ำคืนนั้นทางค่ายทหารมีการจัดงานเลี้ยงพลทหารทุกนายมาสังสรรค์กันที่เต็นท์ซึ่งแน่นอนเมื่อมีงานเลี้ยงทาสและไพร่อย่างพวกเธอก็โดนใช้แรงงานมาเป็นเด็กเสิร์ฟในครั้งนี้ในการเลี้ยงผู้พันและนายพลได้พูดปลุกขวัญกำลังใจให้กับผู้คนถึงชัยชนะในสงครามขอให้ทุกคนกินอย่างมีความสุขในการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะลำบากเพราะเรามีเจ้าง่างผิวดำพวกนี้คอยรับใช้ทำทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการเข้าใจใช่ไหมพวกมันจะไม่เถียงเลยสักคำซึ่งนั่นก็เป็นประโยชน์ที่ผู้การพูดจนทำให้นายทหารคนหนึ่งเริ่มมีความคิดอยากจะเล่นจำจี้กับจูเลียแต่ไม่เล่นเองเรียกจูเลียเข้ามาใกล้แล้วบอกว่าเพื่อนฉันสนใจในตัวเธอเธอก็งดงามดีขยันขยอให้เพื่อนจีบจูเลียซึ่งจูเลียมีท่าทีที่จะไม่เล่นด้วยผู้การเจสเปอร์เลยมาหาจูเลียบอกว่าอย่าทำกริยาเช่นนั้นเธอต้องยิ้มไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ำคืนนี้นายทหารคนนี้จะไปหาเธอที่ห้องแล้วเธอก็ต้องปฏิบัติเขาเข้าใจไหมจูเลียจำต้องพยักหน้าด้วยคำขู่ที่แข็งกล้าของนายพลในเวลาต่อมาที่ห้องของจูเลียนายทหารคนนั้นก็ได้มาตามเวลาซึ่งจูเลียก็พร้อมรับมือกับนายทหารอยู่แล้วเพราะเห็นว่านายทหารไม่ค่อยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้เลยใช้มารยาหญิงในการเกลี้ยกล่อมน้ำเสียงอ่อนหวานพูดจาเชยชมแต่เนื้อต้องตัวจนนายทหารเกรงจนทำอะไรไม่ถูกและด้วยความเกรงนั้นนายทหารเลยพูดออกไปว่าใครสั่งให้เธอพูดฉันยังไม่ได้สั่งอะไรกับเธอมาพูดกับฉันทำไมนายทหารได้ตบตีจูเลียพร้อมกับบ่นด่าฉันก็ไม่ได้อยากมาที่นี่หรอกแต่ผู้การเจสเปอร์สั่งมาว่าให้มาหาเธอและอย่าไปเพ่งปากบอกผู้การล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้เอาสมองส่วนไหนคิดว่าฉันจะเพศสยาคนอย่างแกนางไพร่ชั้นต่ำและนายทหารก็เดินจากไปทิ้งความเจ็บปวดให้กับจูเลียรวมถึงเอเดนที่ได้ยินทุกอย่างจากห้องข้างๆในวันต่อมาจูเลียก็มาทำงานพร้อมบาดแผลซึ่งเธอก็ทำงานไม่เต็มที่เกือบจะโดนไล่กวดด้วยด้ามปืนแต่ผู้การบอกว่าให้โอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าครั้งต่อไปเธอยังอืดอาดยืดยาดเช่นนี้ฉันจะตบแกแน่แต่แล้วไม่นานจู่ๆจูเลียก็ร้องกรีดเนื่องจากกระโปรงของเธอมีน้ำเปียกแช่ไม่รู้ว่าเป็นน้ำคร่ำหรืออะไรกันแน่ ณที่นี้มีเพียงแค่เอเดนที่รู้ว่าจูเลียท้องเลยพยายามปกป้องเธอผู้การแจสเปอร์ที่ได้เห็นว่าคนงานเสียงดังก็จะมาทุบตีเพื่อสั่งสอนโชคดีที่เอลลี่ซื้อเวลาโดยการด่าผู้การว่าไอ้บ้าทำให้ผู้การพุ่งความสนใจมาหาเอลลี่และทำให้อีเดนปิ๊งไอเดียได้ทันอ้างว่าจูเลียป่วยฉันจะพาเธอไปรักษาซึ่งผู้การก็ยอมปล่อยไปและมาสั่งสอนเอลลี่ผู้ดื้อรั้นกล้าดียังไงมาด่าฉันลับหลังงั้นฉันจะให้บทลงโทษที่สะสมให้กับแกไปล้างโรงเชือดนั่นสิไปทำความสะอาดมันให้เรียบร้อยแกน่าจะจดจำที่นั้นได้ดีซึ่งโรงเชือดที่ว่านั่นก็คือเตาเผาที่เอาไว้เผาร่างคนงานซึ่งในนั้นมีสร้อยคอของแฟนสาวเอลลี่ที่ทำให้เขาคิดถึงและห่วงใยเธอคือผู้หญิงที่โดนจัดการตั้งแต่ต้นเรื่องเอลลี่ร่ำไห้อย่างสุดขีดแต่ก็ต้องทนเก็บความเจ็บปวดเอาไว้ในใจนี่คือชีวิตที่ไร้ซึ่งเสรีวันแล้ววันเล่าอีเดนเองก็ต้องจำทนนอนพลีกายให้คนที่เธอไม่รู้จักจนกระทั่งในค่ำคืนนั้นเสียงโทรศัพท์ได้ดังในขณะที่เธอกำลังจะหลับตาลงเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็มาอยู่ณที่ใหม่บ้านที่แสนสวยหรูกับสามีที่เธอรักใคร่เธอรับสายขึ้นมาเพราะว่ามีคนโทรมาแจ้งธุระนอกจากเธอยังมีนิกผู้เป็นสามีเธอยังมีเคนเนดีลูกสาวที่แสนน่ารักและที่สำคัญเธอไม่มีรอยตราอยู่ที่แผ่นหลังซึ่งเธอผู้นี้นั่นก็คือเวโรนิก้าเฮนลี่นักวิชาการผู้เรียกร้องสิทธิมนุษยธรรมให้กับกลุ่มชนชาติผิวดำเธอเป็นนักเขียนระดับเซเลบริตี้จนถึงขั้นถูกเชิญเข้าร่วมรายการดังออกทีวีมีหน้ามีตามีชีวิตที่ผาสุกมีใบปริญญารองรับความสามารถเป็นโลกที่ทุกคนเท่าเทียมและวันนี้เวโรนิก้าก็มีประชุมกับอลิซาเบธผ่าน video conference ซึ่งอลิซาเบธก็เซาะแซวเรื่องที่เธอออกรายการทีวีอย่างไม่ลืมจะขายหนังสือของตนบางทีความมั่นหน้าของเธออาจจะทำให้หลายๆคนไม่พอใจเวโรนิก้าเลยโต้กลับด้วยวาจาที่มีชั้นเชิงว่าเธอได้มีความมั่นความกล้าอยู่ในตัวและทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงออกไม่ว่าใครเชื้อชาติไหนก็เหมาะสมที่จะพูดในสิ่งที่คิดตราบใดที่สิ่งนั้นไม่ได้ผิดหลักกฎหมายหรือศาสนาใดก็ตามและการประชุมที่เคร่งเครียดก็ได้จบลงเวโรนิก้าต้องออกเดินทางเพื่อไปงานสัมมนาให้กับหนังสือของตนเลยต้องฝากฝังให้นิกดูแลเคนเนดีให้ดีอีกไม่กี่วันแม่จะรีบกลับมาซึ่งระหว่างที่เธอเข้าพักณโรงแรมเธอยังฝึกโยคะร้อนเพื่อตั้งสมาธิให้กับตนไม่นานดอนเพื่อนสนิทก็ได้มาหานานๆทีได้เจอกันสักครั้งคืนนี้ต้องปาร์ตี้กันสักหน่อยซึ่งเวโรนิก้าก็ยินดีหลังจากจบงานสัมมนาเรามานัดเจอกันสักหน่อยนะเพื่อนในมุมมองของเพื่อนเวโรนิก้าเป็นสาวมั่นกล้าคิดกล้าพูดกล้าตัดสินใจ นอกจากความคิดความอ่านจะชันฉลาดใบหน้าก็สะสวยนานทำให้เธอได้รับดอกไม้จากคนที่มาส่งและไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใครซึ่งเธอก็คิดว่าน่าจะเป็นนิกสามีของเธอก่อนที่เวโรนิก้าจะไปงานเสวนาเธอได้เจอกับซาร่าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานนมทั้งสองทักทายพอเป็นพิธีเพราะไม่ว่ายังไงค่ำคืนนี้ก็ต้องเจอกันอยู่แล้วซึ่งเวโรนิก้าก็ไปบอกพนักงานให้จองโต๊ะโรงแรมคืนนี้เธอจะพาเพื่อนปาร์ตี้และดูเหมือนว่าพนักงานจะไม่ค่อยร้อนรนกับคำสั่งที่เธอบอกไปเป็นการบริการที่แย่ชะมัดในขณะที่เธอไม่ได้อยู่ในห้องพักได้มีผู้หญิงคนหนึ่งได้สวมรอยเป็นเจ้าของห้องและขอให้พนักงานเปิดกุญแจให้หน่อยฉันลืมกุญแจเอาไว้ด้านในซึ่งแน่นอนการบุกมาเช่นนี้ต้องมาพร้อมความไม่ประสงค์ดีซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคืออีอลิซาเบธคนที่ประชุมกับเวโรนิก้าเมื่อเช้านี้แล้วเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาบุกเข้าห้องคนอื่นก่อนได้รับอนุญาตตัดภาพมาที่เวโรนิก้าที่กำลังสัมมนาเกี่ยวกับหนังสือของตนซึ่งแน่นอนผู้ชมมีอยู่มากมายเธอเป็นคนดังมีแฟนคลับรายล้อมเป็นนักเขียนชั้นเยี่ยมแค่พูดไม่กี่คำก็สามารถปลุกใจคนให้ลุกเฮกันทั่วทั้งหอหลังจากเสร็จงานดอก็ได้มาตามเพื่อไปกินข้าวด้วยกันซึ่งเธอก็ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดเสียหน่อยเธอขึ้นลิฟต์ไปจังหวะนั้นมีเด็กคนหนึ่งกดลิฟต์ขึ้นมาตามด้วยเธอเลยถามว่าเธอก็อยู่ชั้น 49 เหมือนกันหรอซึ่งเด็กน้อยกลับชี้นิ้วขึ้นมาถามท่าทีว่าให้หยุดพูดเวโรนิก้าก็งงว่าทำไมถึงพูดไม่ได้เด็กน้อยเลยสั่งสอนเธอว่าเดี๋ยวจะเดือดร้อนเพราะปากซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็น่าแปลกประหลาดชอบกลเดินออกไปจากลิฟต์โดยที่เวโรนิก้าก็ไม่ทันมองแต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจต้องรีบเปลี่ยนชุดเพราะเพื่อนรออยู่ซึ่งการกระทำของเธอนั้นก็มีเด็กน้อยเฝ้ามองอย่างระวังเวโรนิก้าซาร่าและดอลขึ้นรถไปเพื่อไปยังร้านอาหารระหว่างเดินทางเวโรนิก้าก็ขอบคุณนิกที่ส่งดอกไม้มาให้ซึ่งนิกก็ตอบมาว่าคงจะมีแฟนคลับที่ส่งมาให้คุณเวโรนิก้าก็งงว่าถ้าไม่ใช่นิกจะเป็นใครไม่ทันจะถามอะไรต่อกับนิกเพื่อนก็แย่งโทรศัพท์ไปบอกว่าตอนนี้มีแต่สาวๆผัวเอาไว้คุยทีหลังและแล้วพวกเธอก็ได้มาถึงร้านและทางร้านก็ได้เตรียมโต๊ะริมให้กับพวกเธอซึ่งดอไม่ชอบใจโต๊ะกลางห้องยังมีอีกเยอะแยะทำไมต้องมานั่งโต๊ะเล็กๆสามสาวเลยขอเปลี่ยนที่ก่อนจะสั่งสรรค์กินมื้อค่ำกันอย่างหรูหราระหว่างนั้นก็มีบุรุษผู้หนึ่งขอเลี้ยงเครื่องดื่มดอลซึ่งก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดคาดเนื่องจากเธอมีเสน่ห์อยู่เสมอและเมื่อถึงเวลาขากลับก็มีรถมารับเวโรนิก้าพวกเธอได้เรียกแกร็บมาแต่มากันคนละคันเลยต้องนั่งแยกกันออกไประหว่างที่เซลฟี่คนขับก็บีบแตรเร่งให้เธอต้องขึ้นไปทำให้เวโรนิก้าไม่ทันเช็คว่าป้ายทะเบียนมันตรงกับในแอปหรือเปล่า และเมื่อเธอนั่งได้ไม่นานจู่ๆก็มีเบอร์คนโทรมา ซึ่งนั่นก็เป็นรถที่เธอเรียก รถกำลังรออยู่หน้าร้าน เลยมองไปยังคนขับว่าจอดรถหน่อย ฉันมารถถูกคันหรือเปล่า ซึ่งใบหน้าของคนขับมันก็คุ้นหน้าคุ้นตา เพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคืออีนางอลิซาเบธที่มาพร้อมลูกน้องที่เฝ้ารอคอยอยู่ ซึ่งลูกน้องคนนั้นก็ได้โปะยาสลบให้กับเธอ ก่อนที่เธอจะหลับไปนิกก็พยายามติดต่อมา และเสียงโทรศัพท์เครื่องนั้นก็ทำให้เธอนึกภาพในวันนี้ เพราะว่าเจ้าผู้การเจสเปอร์มันก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่เช่นกัน แต่ณตอนนี้เธอต้องสวมบทบาทอีเดนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และก็ยังฝึกปืนในการก้าวเดิน บนพื้นแผ่นไม้เพื่อไม่ให้เกิดเสียงอยู่เช่นเคย เธอนั้นเจ็บปวดและทุกข์ทนทรมาน อยากจะออกไปจากที่นี่ ได้แต่ตะโกนร้องเอากระโปรงยัดปาก เพื่อไม่ให้มีใครได้ยิน และแล้วในวันนี้ระหว่างที่เธอทำงานอยู่ในไร่ จู่ๆผู้การเจสเปอร์ก็ได้มาบ่นเพราะว่าจูเลียไม่ยอมมาทำงาน อีเดนเลยอาสาจะไปตามมาให้ เพราะว่าเป็นห่วงจูเลียทำไมเธอไม่มาทำงาน เลยคิดกังวลใจและวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเพื่อไปตามหาจูเลีย แต่ทว่ามันก็สายเกินไป เพราะว่าจูเลียได้ทำการปลิดชีวิตตนเอง เพื่อก้าวผ่านความทรมานที่ต้องเจอในทุกวัน อีเดนเองก็เสียใจไม่น้อย ในขณะทำงานเธอก็ได้เหม่อลอย แม้กระทั่งได้ยินเสียงเครื่องยนต์จากฟากฟ้า คนงานคนอื่นได้แต่เหลียวมอง แต่อีเดนก็ยังเฉยเมย เนื่องจากยังคิดถึงจูเลียใจจะขาด เลิกงานวันนี้ อีเดนได้ตั้งมั่นตั้งจิต เธอเอามือลูบกับรูปภาพที่คล้ายกับของเคนเนดีวาดเอาไว้ เธอคิดถึงลูกมาก และการจากไปของจูเลียก็ทำให้ความอดทนของเธอได้หมดลง ก่อนจะหลับไหลกับผู้การ เธอได้รวบผมซะเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เกะกะ เมื่อความมืดมาเยือน ผู้คนหลับไหล อีเดนเลยยืดกายขึ้น เคลื่อนไหวโดยไร้เสียง ตีลังกาณยังจุดหมายที่มั่นคงมากที่สุด เพื่อให้แต่ละก้าวที่เดินไป ไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้น ซึ่งเธอก็ฝึกบือมันมานาน และเมื่อสามารถออกจากห้องได้ เธอก็ตามเอลลี่ บุรุษที่อยู่ในแผนการ ซึ่งเธอก็ได้ค้นตัวม้าของผู้การ และได้เจอกับโทรศัพท์ที่ซุกซ่อน มันต้องสแกนหน้าเพื่อปลดล็อก ไม่ก็ใส่ password แต่แล้วจังหวะนั้นเอง ได้มีพลทหารเมาสองคนเดินผ่านมา ซึ่งพวกมันก็มีโทรศัพท์เช่นกัน เจ้านั่นมีชื่อว่าเฟอร์เรล เฟอร์เรลได้เรียกหาเดนเนียลทำให้เดนเนียลโกรธบอกว่าที่นี่เราไม่เรียกชื่อจริงกัน เราต้องสวมบทบาทเข้าใจไหม และที่นี่โทรศัพท์ถือว่าเป็นข้อห้าม ถึงแม้จะเตือนกันไปกันมา แต่ใช่ว่าพวกเขาจะทำตามกฎ พวกเขาทั้งสองยังสนุกกับการใช้ชีวิต และเดนเนียลก็ขอแวะพักเยี่ยวสักหน่อย ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาโดนโจมตีจากด้านหลัง ด้วยฝีมือของเอลลี่ เอลลี่ฝากฝังกับอีเดน ว่าไม่ว่าเป็นเช่นไร ถึงแม้ผมจะไม่รอด คุณต้องทำให้โลกรู้จักหน้าที่แห่งนี้ ซึ่งอีเดนก็ไม่ยอมแพ้พ่าย เธอจำได้ว่าระแวกห้องของเธอมีสัญญาณ เลยไปที่นั่น รีบโทรแจ้งตำรวจ แต่พูดไม่กี่คำ สัญญาณก็ขาดหายไป สามารถโทรได้แค่เบอร์ฉุกเฉินถ้าจะโทรกลับไปที่บ้านต้องสแกนหน้าจอเพื่อปลดล็อกเธอเลยเดินเข้าไปในห้องเพื่อไปสแกนหน้าจอเจ้าผู้การเจสเปอร์แต่ไม่ทันไรผู้การก็พุ่งกระโจนเข้ามาโจมตีมันรอเธออยู่แล้วซึ่งเอลลี่ก็พยายามต่อสู้แต่แล้วก็โดนจามเข้าไปที่หน้าอกเอลลี่แน่นิ่งไปด้วยแรงบาดเจ็บเหลือแค่อีเดนที่ต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพต้องการแค่สแกนใบหน้าอีเดนอาละวาดอย่างสุดขีดและตะโกนบอกผู้การเจสเปอร์ว่าชื่อของฉันคือเวโรนิก้าเธอฟาดหน้าผู้การอย่างหลายครั้งหลายคราจนผู้การยอมสแกนใบหน้าเมื่อเปิดเครื่องได้เธอก็ติดต่อไปหานิกบอกว่าเธอโดนกักขังณที่ใดสักแห่งเดี๋ยวจะแชร์โลไปเวโรนิก้า search Google เพื่อระบุพิกัดของตนและส่งไปยังข้อความของนิกตอนนี้เหลือแค่เธอคนเดียวเอลลี่ผู้ที่อยู่เคียงข้างก็ได้ตายจากไปแต่ก่อนจะหนีต้องทำลายหลักฐานเสียก่อนเธอเลยลากตัวผู้การไปยังห้องเผาแต่แล้วไม่ทันจะจุดไฟก็ได้เจอกับนายพันคนหนึ่งที่มาถามเธอว่าเป็นอะไรทำไมออกมาในยามวิกาลเธอเลยสวมบทบาทเป็นสาวใช้บอกว่าผู้การเจสเปอร์ไม่สบายรีบไปหาเขาเขาอยู่ที่โรงเผานั่นคือกลลวงที่ทำให้นายพันโดนกักขังและโดนเผาทั้งเป็นพร้อมกับผู้การของมันนี่แหละการล้างแค้นที่สะสมเลือดต้องล้างด้วยเลือดโดนกดขี่มานานได้เวลาต้องปลดปล่อยตัวเองณตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นเธอต้องรีบหนีอาศัยความมืดในการหลบซ่อนตัวเลยควบม้าของผู้การดิ่งตรงไปยังทิศใดทิศหนึ่งเพื่อหวังว่าจะออกไปจากค่ายแห่งนี้ระหว่างทางก็มีทหารหลายคนตามล่าแต่เธอก็ไหวมากพอที่จะหลบซ่อนตัวเสียก่อนซึ่งคนที่ไล่ตามมายังมีอลิซาเบธคนที่ลักพาตัวเธอมาที่นี่ผู้ที่สวมบทบาทในหญิงประจำค่ายอลิซาเบธพูดจาเหยียดหยามเธอว่าเธอเป็นคนม่านหน้าเรียกร้องสิทธิ์อะไรถึงแม้ในโลกความจริงเธอจะเป็นเซเลบริตี้แต่ณค่ายแห่งนี้คนดำก็คือทาสออกมาเสียเถอะอีนางนิโกรแกสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันเลือกทาสทุกคนเข้ามาในค่ายเพื่อมาใช้งานแต่แกเป็นคนเดียวที่ฉันไม่ได้เลือกแต่แกดันโผล่หน้าจอทีวีจนฉันหมั่นไส้นั่นทำให้เวโรนิก้าโผล่ออกมาประจันหน้ากับอีอลิซาเบธแต่โผล่มาแค่ม้าเท่านั้นเพื่อเรียกร้องความสนใจแท้จริงแล้วเธอลอบโจมตีจากด้านหลังและใช้ห่วงเชือกในการพันคอและดึงอลิซาเบธลงมาจากม้าแต่ทว่ายายนี้มีปืนทำให้เวโรนิก้าโดนไปที่ไหล่แต่ใช่ว่าเธอจะยอมง่ายๆเธอใช้ขาของเธอพาดไปที่คอของมันลุกขึ้นมาเป็นฝ่ายขึ้นคร่อมแทนก่อนจะสาวมาใส่หน้ามันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้อีอลิซาเบธยอมแน่นิ่งก่อนที่เธอจะขึ้นมาลากตัวมันไปพร้อมกันถลายตัวมันไปกับพื้นอย่างสะใจก่อนจะปล่อยให้ตายอย่างเชื่องช้าแล้วเธอก็ดิ่งตรงต่อไปจนได้มาเจอกับอนุสาวรีย์ของโรเบิร์ตอีลีตั้งแต่ปี 1807 ถึง 1870 ผบ.ทบ.สมาพันธรัฐแห่งอเมริกา ซึ่งนายทหารผู้นี้แหละคือผู้กดขี่ในวันวาน อีเดน หรือวาเนนิกาได้ควบม้าข้ามผ่านสงคราม โดยไม่สนว่าใครกำลังรบกัน เพราะว่าที่นี่นั้นก็คือ Antebellum ศูนย์จำลองสงครามกลางเมืองของลุยเซนาเป็นพื้นที่จำลองยุคสงคราม แต่ทว่าคนภายในกลับจับคนมาเป็นทาสจริงๆ ก่อนที่นี่จะถูกเปิดโปงโดยเวโรนิก้าเฮนลี่และไม่นานเธอก็สามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวกับนิกสามีผู้เป็นที่รัก และเคนาดีลูกสาวที่เธอรักใคร่มากที่สุด ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.7 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย